สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ก็ได้ก้อยกุ้งแซ่บๆ ครับผม ได้กุ้งมาจากตลาดวันนี้ กุ้งฝอยครับ ชาวบ้านเพิ่นไปหามาก็ซื้อมาครับผม 50 บาท เอามาก้อยกุ้งเต้นแซ่บๆ ครับ <coughs> คิดอยากกินหลายมื้อแล้วครับ กินกับผักกันจองนี่แหละ ผักแกล้มมีผักกันจองครับ ผักหนอกครับ หรือภาษาไทยก็เรียกใบบัวบกครับ ก้อยใส่ข้าวคั่วพริกป่นแซ่บๆ ครับผม สูตรมุกดาหารครับ ต้องใส่ผักแพวนำ ของแซ่บครับ กุ้งเต้น อันนี้ผมก็สิกินจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะเอาไปคั่ว ลองกินเบิ่งครับ ตามจริงแล้วบ่กินดิบดอก มื้อนี้เห็นกุ้งสดนะ คิดอยาก ก็เลยก้อยดิบครับ ลองกินเบิ่งจักหน่อยแล้วก็จะเอาไปคั่ว คั่วสุกๆ จะเอามากินใหม่ มันจั่งปลอดภัยนะครับเนาะ แซ่บๆ เนาะ ก้อยกุ้งต้องมีมะกอกเนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่มี หาซื้อมะกอกบ่มีครับ จะเอามะกอกมาใส่นำมันจั่งแซ่บ แบบบ้านเฮานี่ ทีแรกว่าจะตำเอาแหม ตำก็แซ่บอยู่ ตำมันจั่งบ่แข็ง หนวดมันจั่งบ่แทงเหงือกเวลากินแล้ว แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าเวลาก้อยกุ้งนี่ให้เอาก้านกล้วยอะมาตำครับ เพื่อหยัง เพื่อว่าเฮาสิได้กำจัดหนวดมัน หนวดกุ้งอะ ถ้าเฮาเอาก้านกล้วยมาตำนี่ เพราะว่าหนวดกุ้งนี่มันสิติดไปกับก้านกล้วยครับ สิเฮ็ดให้หนวดกุ้งนี่บ่มีแล้วเฮากินง่าย เวลากินมันจั่งสิบ่แทงเหงือกครับ ตามจริงแล้วแต่พ่อแต่แม่เฮานี่สิตำเด้ ตำตอนยังน้อยนี่ตำ โอ้ เพิ่นตำนี่แซ่บๆ แหม ตำใส่มะกอก ตำใส่นี่แหละ ใส่ปลาแดก ใส่ข้าวคั่ว พริกคือเก่าแหละครับ แต่ว่าหอมๆ แหม แต่พ่อแต่แม่เฮ็ดแต่ยังน้อยนี่กินนี่แซ่บคักอีหลีเด้ แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นสิบ่ให้กินดิบนะ เพิ่นสิเอาไปคั่วก่อนครับ แต่ว่าเฮ็ดแซ่บคัก ตอนยังน้อยนี่กินหยังก็แซ่บครับ อูปลาซิวนี่ก็แซ่บ แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วมาเฮ็ดกินเองก็คือจั่งบ่แซ่บปานใดแหม หรือว่ามันกินคนเดียวมันเลยบ่แซ่บบ่ แต่ก่อนนี่กินหลายคนเนาะ พี่น้องหลายคนเวลากินมันก็แซ่บแม่นบ่ล่ะ ญาดกันกินนะ <coughs> กุ้งเต้นมันบ่ได้ สดๆ มันหายากครับ แต่ก่อนนี่แถวบ้านผมนี่สิไปสอนเอายามมื้อแลงเนาะ ไปจ่อมกุ้ง เอิ้นไปจ่อมกุ้ง ไปสอนเอายามมื้อแลงนี่ อยู่ตามหนองน้ำนะครับ หลายๆ แถวบ้านผมนะ สอนแต่ละเทื่อนี่ โอ้ย เทื่อละถ้วยครับ มันหลายแฮง ผักแกล้มก็สิมีมะเขือครับ นี่ชุดนี้ก็รวมแล้วประมาณ 130 บาทครับ กุ้ง 50 ผักนี่จะแพงกว่ากุ้งอีก ผักหลายอย่างนี่ ผักหนอกก็กำละ 10 มะเขือก็ 10 แล้วก็ผักกันจองอีก พริกสดอีกครับ หลายอย่าง <coughs> คิดอยากกินจั่งใดเนาะ ว่าสิซื้อเอาเลยก็มันก็บ่คือเฮ็ดเองเนาะ เฮามาเฮ็ดเองมันก็สิแบบได้ฟีลอีกแบบหนึ่งนะครับ รสชาติมันก็สิแซ่บคือกันนั่นแหละวะ แต่ว่ามันก็ถ้าได้เฮ็ดน่ะมันสิแซ่บอีกแบบหนึ่งนะ เพราะว่าผมมักเฮ็ดกับข้าว จะได้เฮ็ดคลิปนำแม่นบ่ล่ะ ได้คอนเทนต์พร้อม มาครับมา ก้อยกุ้งนำกันครับ ขาดอย่างเดียว ขาดบักสองซาวครับ ขาดเป๊ก บ่ได้ซื้อมาจักกักหนึ่งแหม ลืมคาว แต่ก็บ่เป็นหยัง กินเพียวๆแบบนี้นะครับ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ตามจริงแล้วมันต้องมีจักเป๊กเนาะ <coughs> มันจั่งกินแบบกินลื่นรองคอ กินคนเดียวครับ แม่บ้านแฟนผมก็บ่กินนำ เพิ่นต้องเอาไปคั่วก่อนเพิ่นจั่งกินเพิ่นว่า ผมก็เลยจัดคนเดียวเลยครับ กินอิ่มพู้นแหล้วจั่งไปคั่ว สิ่งที่ขาดบ่ได้นี่กระเทียมครับ กระเทียมหอมแดงนี่มันเข้ากันกับก้อยกุ้งเนาะ มันแซ่บ แม่นบ่ทุกคน ถ้าไผเฮ็ดก้อยกุ้งสูตรใดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับเด้อ ใต้คลิปครับผม สำหรับผมแล้วสูตรนี้สูตรจังหวัดมุกดาหารครับ สูตรนครพนมมุกดาหารนี่สุดยอดครับ แซ่บหลาย ก้อยกุ้งสูตรมุกดาหารน่ะ ใส่กระเทียม สิหั่นกระเทียมใส่นำครับ หั่นหัวไชไคร้ใส่ครับ หั่นตะไคร้ ใบมะกรูดนี่ต้องหั่นฝอยๆ มันจะแก้คาวนะ แซ่บครับ โอ้ สุดยอด ใส่ข่าพร้อม ข่าต้องหั่นบางๆ สับมุ่นๆ นะใส่ โอ้ สุดยอดเลยครับ ถ้าสิให้แซ่บนี่ต้องตำ ตำใส่มะกอกอะ มะกอกบ้านเฮานะ โอ้ สุดยอดเลย ตำแหลกๆเลยครับ แล้วก็ใส่หอม หอมป้อมบ้านเฮานะ มันจั่งหอมเนาะ ที่เฮาปลูกเองอะนะ หอมป้อมที่ว่าปลูกตามบ้านเฮาน่ะ ใส่ป่นปลา ใส่ป่นกบน่ะ มันจั่งหอมแซ่บแหม แถวกรุงเทพฯนี่หาซื้อก็บ่ค่อยมีครับ ก็มีแต่หอมชีธรรมดานี่แหละ เวลาใส่แล้วก็บ่หอม บ่ปานใด ก็เลยซื้อผักแพวมาใส่นำ เอาผักแพวใส่มันจั่งตัดกัน มันจั่งแซ่บ ผักแพวก็อีกแบบหนึ่งเด้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเพื่อนๆ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ